การเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย การเกิด เกิดจากจิตซึ่งเป็นชีวิตของสัตว์โลก ที่ประกอบด้วยธาตุรู้ เจตสิกและอวิชชา เข้าไปปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า ที่เป็นตัวอ่อนกลายเป็นสัตว์ชนิดนั้นชนิดนี้ หรือมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ถ้าไม่มีจิตเข้าไปปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ หรือตัวอ่อนที่เกิดขึ้นจากการผสมของเชื้อตัวผู้ และตัวเมีย ก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ และสลายไปเป็นประจำเดือน ในคน และสัตว์ ส่วนประกอบของจิตซึ่งยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งของสัตว์โลก ประกอบไปด้วยหนึ่ง ธาตุรู้ที่ว่างเปล่า ว่างคือรู้ รู้คือว่าง สอง เจตสิก อาการของธาตุรู้หรืออาการของความว่าง สาม อวิชชา ที่ปกคลุมธาตุรู้อยู่ จึงทำให้ธาตุรู้หรือความว่างนี้ มีขอบเขต จำกัด เป็นก้อนหรือเป็นจุดเป็นต่อม อัตตาตัวตนของชีวิตเกิดขึ้น ส่วนประกอบของขันธ์ห้าซึ่งเป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่ง รูปขันธ์ สอง เวทนาขันธ์ สาม สัญญาขันธ์ สี่ สังขารขันธ์ ห้า วิญญาณขันธ์ สี่ขันธ์แรกเป็นขันธ์ถูกรู้ ขันธ์ที่ห้าวิญญาณขันธ์เป็นขันธ์รับรู้ แต่ไม่รู้ความหมายในตัว ของมันเองคือไม่รู้ความหมายในการรับรู้นั้นๆ ซึ่งจะรับรู้ได้ด้วยหนึ่งรับรู้ทางตา ด้วยเส้นประสาทที่เรียกว่าจักษุวิญญาณ สอง รับรู้ทางหูด้วยเส้นประสาทโสตวิญญาณ สามรับรู้ทางจมูกด้วยเส้นประสาท ฆานวิญญาณ สี่ รับรู้ทางลิ้นด้วยเส้นประสาทชิวหาวิญญาณ ห้ารับรู้ทางกายด้วยเส้นประสาทกายวิญญาณ ในห้าทางหรือห้าส่วนนี้เป็นการรับรู้รูปธรรม ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นการรับรู้ด้านนามธรรมก็คือ หกรับรู้ทางใจ ด้วยมโนวิญญาณ จิตจะเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ จะมารวมอยู่ที่ใจ เพื่อออกไปรับรู้นามธรรมพร้อมกับใจ จึงอาจเรียกว่าจิตใจก็ได้ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ผัสสะ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ซึ่งเป็นรูปธรรมก็จะได้รับสัญญาณภาพ สัญญาณเสียง สัญญาณกลิ่น สัญญาณรส สัญญาณโผฏฐัพพะเกิดขึ้น จึงส่งสัญญาณเหล่านี้ไปตามเส้นประสาทในด้านต่างๆ เข้าสู่หน่วยบันทึกความจำที่สมอง ซึ่งเรียกว่าสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์แปลความหมายสัญญาณที่ส่งเข้ามานี้ว่าเป็นสัญญาณอะไร ซึ่งเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ก็จะเปลี่ยนสัญญาณเหล่านั้นออกมาเป็นความจำ ซึ่งเป็นนามธรรม เป็นการจำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส จำโผฏฐัพพะ และจำธรรมารมณ์ เมื่อความจำตั้งขึ้นเป็นนามธรรม ใจและจิต ก็เข้าไปสัมผัสนามธรรม ใจสัมผัสรับรู้ว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ดับไป ส่วนจิตสัมผัสรับรู้แล้วก็จะสร้างการเกิดเกิดขึ้น อวิชชาที่มีอยู่ในจิตก็จะหลงเจตสิกคิดปรุงแต่งสร้างสังขารอัตตาตัวตน ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปาทานสร้างภพเกิดขึ้น เป็นการเกิดขึ้นของขันธ์ใน จะมีครบทั้งห้าขันธ์ เก็บเอาไว้เป็นภพภพเพื่อนำไปเกิดเป็นชาติใหม่ต่อไป การปฏิบัติธรรมของเราโดยการเดินมรรคมีองค์แปด สมถกรรมฐานทำให้มีสติ วิปัสสนากรรมฐานทำให้มีปัญญา จึงได้นำสติปัญญานี้ติดตามการรับรู้ของวิญญาณขันธ์ไปพร้อมๆกับจิตอยู่ตลอดเวลา สติปัญญามีอำนาจเหนือจิตบังคับจิตได้ อบรมสั่งสอนจิตได้ ไม่ให้จิตหลงการรับรู้พร้อมๆกับใจ คิดปรุงแต่งสร้างสังขารให้เกิดขึ้น ปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ก็จะว่างเปล่าเหลือแต่ธาตุรู้ล้วนๆ ส่วนประกอบของวิญญาณขันธ์ที่อยู่กับใจได้ออกไปผัสสะรับรู้สัญญาขันธ์ที่ตั้งขึ้น หลังจากได้ปฏิบัติธรรมแล้ว ก็จะมีหนึ่งใจ รับรู้แล้วก็ดับไป สองจิต รับรู้แล้วก็เกิดเจตสิก อวิชชาหลงเจตสิกคิดปรุงแต่งสร้างสังขารให้เกิดขึ้น สามสติปัญญา กำกับรักษาควบคุมและอบรมสั่งสอนจิตไม่ให้หลงเจตสิกที่เกิดขึ้นนั้น แล้วปล่อยวางการรับรู้ในขันธ์ทั้งห้าและสังโยชน์10 เมื่อจิตไม่หลงเจตสิกหรือขันธ์ทั้งห้า จิตนั้นได้ดับอวิชชาไปแล้ว ตัวตนที่ยึดมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเรา ก็จะเสื่อมสลายไป เหลือแต่ธาตุรู้กับเจตสิก เมื่อผัสสะสิ่งใดก็เพียงสักว่ารู้สักว่าเห็นเฉยๆ เมื่อนานเข้าเจตสิกได้สลายตัวลงไปสู่ธาตุรู้ ตกตะกอนนอนก้นอยู่เหมือนตะกอนในน้ำ เจตสิกก็ไม่ได้แสดงตัวออกมา น้ำนั้นก็ใสสะอาด เมื่อธาตุรู้ไปผัสสะสิ่งใด ก็เพียงรู้ผ่านรู้ผ่านเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นลักษณะของพระอรหันต์ ขออวยพร ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณีโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสริจังบุตธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต เอาละ